หลุดหลุด
ตรงขาลงอีกลูกไหนไปตรงนี้ไหม ลงนี่อีกตรงขาไว้หน่อยเดียวก็พอแล้วเออค่อยๆลง เออนั่นแหละค่อยๆติด
มันแน่นเนี่ยสวย
อืมค่อยๆติด
ชอบทำที ป๊าป๊าอ้า
ร้อน
จี
เออค่อย
ใครก็ดิแม่
แม่จะถ่ายจนเสร็จอะลูกมันจะไม่เสร็จสักที
ๆยากนิดนึง
อยากนิดนึงป๊าบอกยากตรงไหน
ในโปะช้า
เขาให้ทำแกะนะคะน้องไม้เขาให้ทำแกะนะคะจะเป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย
อืม อืม
ก็แกะไง
นั่นแหละ
จุบเอง
เนี่ยตรงขามันอ่ะพลิกอย่างนี้ก็ได้มันไม่ขาดหรอกอ่ะ
หน่อย
เอา
ฮะ ป๊ามันแข็งเนี่ย
ก็เอาออกสิ เอาเนี่ยเอาโปะไป
ป๊าหยิบจากแข็งมา หมดแล้ว
อืม อืม
บ้าข้างใต้
ไม่มีหรอกทำได้
เสร็จยัง
เราตุก
ยังแกะยัง
ป๊าทำ
ยังแกะยังไม่เอาดิ ยังไม่ถึงไหน
ข้างใต้ต้องทำปะ
พอแล้วพอแล้วเออพอละ
ข้างใต้ต้องทำปะ
จุ่มน้ำหน่อยไหม
มาจุบเอง
อ่ะ
โชว์แม่ดิ